พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 400 ชุดไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ฐานกู่เต็งนายโยงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายและฐานปฏิบัติการแปกแซมอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ณฐานปฏิบัติการแปกแซมอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 200 ชุดไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ณฐานปฏิบัติการช่องทางนาป่าแปกอำเภอแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ต่อเนื่องที่ฐานปฏิบัติการบ้านแม่โกนเกณฑ์อำเภอแม่สอดจังหวัดตากพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 200 ชุดมามอบให้กับกำลังพลทหารและตำรวจที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนไทยสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาในพื้นที่จังหวัดตากเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่โดยมีนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากนายอำเภอแม่สอดผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 14 และผู้ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับโดยองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงห่วงใยต่อพระสงฆ์นิกรไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่ของกองกำลังชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ได้รับทราบอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นต่อเจ้าหน้าที่ ปิดท้ายที่จังหวัดตากนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้เดินทางไปที่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านพอบือละคีอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเพื่อตรวจพื้นที่รับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสเสด็จมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดตากระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 ธันวาคมนี้โดยมีนายอำเภอท่าสองยางผู้บังคับกองร้อยตชดที่ 344 สาธารณสุขอำเภอท่าสองยางและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ตรวจในครั้งนี้เพื่อให้การรับเสด็จเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ